เป็นคุณพ่อทั้งในจอและก็นอกจอค่ะ เพราะไม่ว่าจะอยู่กองถ่ายไหน อาตู่นพพล โกมารชุนมักจะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่สุด เป็นตัวอย่างให้นักแสดงรุ่นหลังอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าถ้าถามค่ะ มีใครมาขอเทคนิคการแสดงอะไรกันบ้างหรือเปล่า อาตู่บอกเลยว่าหน้าเซตเนี่ยไม่มี เขาปล่อยให้หน้าที่การสอนหรือว่าแนะนำค่ะ ยกให้เป็นของผู้กำกับละครนะคะจัดการดูแลกันไป แต่ว่าถ้าเป็นช่วงพักกองแล้วอยากจะมาขอความรู้ อาตู่ยินดีสอนให้หมดแบบไม่มีกักค่ะ เพราะอาตู่เองก็มองนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนให้อยู่ฝ่ายเดียว แต่ได้รับมาเหมือนกัน ทั้งแนวคิดและเทคนิคการทำงานของนักแสดงรุ่นใหม่ค่ะ ซึ่งนี่เป็นอีกเหตุผลนะคะทำให้ยังคงรับงานแสดงต่อเนื่อง ชอบค่ะ ที่จะได้ทำงานรูปแบบใหม่ๆ กับคนใหม่ๆ ส่วนบทบาทจะเล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญนะคะ เพราะว่าอยู่วงการมานานหลายสิบปีผ่านมาแล้วก็ทุกบทบาทค่ะ
ในยุคนี้เหรอ รับทุกอย่าง อายุเยอะแล้วอาตู่ผ่านมาเยอะแล้วครับ เล่นมาตั้งแต่ปีสองหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นก็สี่สิบห้าปีสี่สิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันคือ เล่นได้หมด มีอะไรก็เล่นได้เพราะฉะนั้นพอมาถึง บั้นปลายใกล้ๆปลายของชีวิตเนี่ยเราไม่ไม่เกี่ยงแล้วว่าจะต้องเล่นอะไร เราอยากเล่นบทที่สนุก เราอ่านปั๊บโอ้ยสนุก เอาเล่นสนุกตรงที่ว่าเราได้ทำงานกับคนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่เนี่ยสำคัญเพราะ บางครั้งเนี่ยเราแค่มองจากการที่เขาแสดงแล้วเราได้บทเรียนมาด้วยมันเหมือนเข้าโรงเรียน นะได้มาเรียนอะไรแปลกๆใหม่ๆ
ส่วนสุขภาพในวัยเลขเจ็ดค่ะ อาตู่บอกว่าโดยรวมเนี่ยยังแข็งแรงนะคะ มีเจ็บป่วยบ้างเป็นครั้งเป็นคราวตามวัยค่ะ แต่ที่ดูจะกระทบกับการทำงานมากหน่อยเป็นเรื่องค่าสายตาที่เปลี่ยนเร็ว มีผลค่ะเวลาอ่านบทก็ต้องคอยดูแลเรื่องแว่นสายตาอยู่เรื่อยๆนะคะ ไปจนถึงเรื่องอาหารการกินและพักผ่อนก็ต้องให้เพียงพอค่ะ